ดีครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องไป ที่แบบที่ครับ
ผลสำรวจหรือยัง
ว่า ผลอะไร
ผลสำรวจเรื่องพรรคการเมืองสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆโพลค่ะ
โอ้ย
อย่างเช่นในส่วนของโคราชอย่างเงี้ย
มัวแต่เดินทางหาเสียงเลยไม่รู้ว่าเป็นไงผลเป็นไง
เหรอ อืม มองยังไงบ้างคะช่วงนี้เตรียมพร้อมในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
ก็ต้องพร้อมแหละช่วงนี้ก็ พอ เข้าช่วงสุดสัปดาห์ก็เดินสาย สุดสัปดาห์ที่แล้วจำไม่ได้แล้วไปไหนมาบ้างไปหลายที่แล้วก็มาจบที่กรุงเทพตอนวันอาทิตย์เย็นนะครับ
เห็นมีการไอทยอยเปิดตัวบุคคลสำคัญอ๋อค่ะ
เธอไปหน่อยว่าร้อน ฮะ อะไรนะ
เห็นมี เดี๋ยวนะคะ <laughs> เห็นทยอยเปิดตัวสำคัญจะมี ช่วงนี้จะมีพรรคภูมิใจไทยจะเปิดต้อนรับใครอีก
ก็ตราบใดที่ยัง สามารถที่จะสมัครสมาชิกพรรคอยู่ได้แล้วก็ไม่เป็นการขัดต่อ ระเบียบข้อบังคับของ การเลือกตั้งตาม ตามพรบเราก็เปิดโอกาสอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับนะครับเพราะว่า ยังมีเวลาอยู่นะตอนนี้ สภาก็ยังอยู่ท่านนายกก็ยังไม่ได้ยุบสภาใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าเราก็คงจะ คาดเดาไว้ว่าการเลือกตั้งก็คงมีอยู่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นถ้ามีการยุบสภาเนี่ยมันก็ มีเวลาถึงสามสิบวัน ในการที่จะเป็นการสมัคร สมาชิกพรรคเอ่อสมัครเป็นผู้สมัคร เอ่อสสของพรรคนะครับถ้าไม่ยุบสภาก็เก้าสิบวัน
อืม
ก็แต่ว่าแนวโน้มมันก็น่าจะต้องยุบสภาเนาะ
ค่ะ
ค่ะเห็นหลายคนเรียกร้องให้ยุบสภาเขาบอกว่าสภาทำงานไม่ได้แล้ว
หืม
เห็นหลายคนเรียกร้องให้นายกยุบสภาว่าสภาทำงานไม่ได้แล้วสภาล่มซ้ำซากก็เหมือนกันไม่อยากเข้าประชุม
ทำงานไม่ได้แล้ว
ก็ มันเรื่องนี้มันก็ ถ้าไม่เล่นเกมการเมืองมันก็ทำงานได้แหละนะ ส่วนใหญ่ก็มาประชุมกันทั้งนั้นนะเพียงแต่จะแสดงตนหรือไม่แสดงตนใช่ไหมฮะ แต่เรื่องตรงนี้พรรคภูมิใจไทย รู้ซึ้งดีเพราะว่า เวลากฎหมายกัญชาจะเข้าก็ ไม่ค่อยแสดงตนกันพรรคภูมิใจไทยก็คงจะต้องมีท่าทีอะไรบ้างเหมือนกันนะครับ
ท่าทีของภูมิใจไทยเนี่ยจะมีผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมคะ
ท่าทีนี่คือยังไงนะ
ก็ ต้องถาม บรรดาสสของพรรคภูมิใจไทยด้วยตรงนี้เราก็ต้องปล่อยให้เป็นเอกสิทธิ์ของสสเพราะว่ากฎหมาย ที่พวกเขาเสนอเข้ามาอย่างเช่นกฎหมายกัญชาเนี่ยสสพรรคภูมิใจไทยตั้งใจทำขึ้นมาแล้วก็ผ่าน วาระแรกผ่านชั้นกรรมาธิการแล้วนะครับเอ่อแล้วก็พอถึงเวลาที่จะนำเข้าพิจารณาวาระสองวาระสามก็มันก็มี เกมการเมืองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องก็ต้องดูครับว่าว่า เราก็ไม่ใช่หมูเนาะนะเราก็ต้องดูแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็ต้องมั่นใจว่า ท่าทีอะไรของเราก็แล้วแต่นะ ประชาชนต้องไม่ได้รับความเดือดร้อนจากท่าทีของเรา
อย่างถ้าสภาล่มในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ
มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะครับถามว่าถ้าถ้าจะทำอย่างนั้นเพื่อหนีการ รับฟังอภิปรายเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเขาไป เช่า ไอ้ห้องประชุมที่ไหนแล้วก็อภิปรายคราวนี้แหละไม่มีโอกาสที่จะโต้แย้งไม่มีโอกาสที่จะชี้แจงเพราะนั่นไม่ใช่เจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทย เราพร้อมอยู่แล้วในการที่จะ รับฟังความเห็นจากเพื่อนสมาชิกนะครับฝ่ายค้าน ยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ย ยิ่งถ้ามีการกล่าวหาอะไรมามากๆในสภาก็ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ พวกผมนะครับรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยในการที่จะชี้แจง ข้อเท็จจริงชี้แจงข้อกล่าวหานะครับไม่มีการลงคะแนนอะไรนี่เพราะนั้นถ้าถ้าถ้ามีการอภิปรายอะไรมาโจมตีอะไรมาเราก็นำข้อเท็จจริงมาหักล้างไป ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้มันไม่เหมือนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับเพราะว่า ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเราก็ยังต้องไปลุ้นว่าสิ่งที่เราชี้แจงไปเนี่ย สมาชิกจะเล่นเกมอะไรกันอีกหรือเปล่าจะมีอะไรกดดันกันอีกหรือเปล่า ใช่ไหม มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่า ในมาตราหนึ่งห้าสองนี่ จริงๆแล้วเนี่ยเจตนารมณ์คือให้คำแนะนำนะครับพวกผมก็ถือว่าอะไรก็ตามที่เพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน จะอภิปรายในสภา ใน มาตราหนึ่งห้าสองก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจะ ว่ากล่าวตักเตือนตำหนิก็ได้หมดเราก็ ใช้โอกาสนี้ในการ ชี้แจง นะครับ ดังชี้แจงสิ่งที่เขาได้อภิปราย ต่อตัวเรามาแล้วก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะทำให้ประชาชนได้รับทราบหลายๆครั้งว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีในสังกัดพรรคภูมิใจไทยได้ทำอะไรมาบ้างให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งหลายๆอย่างเนี่ย เราก็ไม่ได้พูดออกไปไม่ได้แสดงออกไป ไม่ได้ชี้แจง ข้อสงสัยอะไรต่างๆออกไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
แสดงว่าพรรคภูมิใจไทยจะเข้าร่วม ให้เป็นองค์ประชุมครบเพื่อให้เปิดอภิปรายหนึ่งห้าตอนหนึ่งห้าสองได้ใช่ไหมคะ
คือในเบื้องต้นเนี่ยถ้าไม่มีใครมา ทำอะไรที่เป็นการ กระทบต่อการทำงานของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมากระทบหรือว่ามา มา ทำอะไรที่ทำให้ ความก้าวหน้าของกฎหมายพรรคภูมิใจไทย ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยเกมกลเกมทางการเมืองนะพรรคพรรคภูมิใจไทยก็ฟังฟังสสมาเขาก็ เขาก็จะมีท่าทีของเขา ในบางอย่างเราใช้มติพรรค ในบางอย่างเราก็ต้องให้เอกสิทธิ์สสได้ ได้แสดง ความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้เต็มที่
แสดงว่าจะรอดูวันพุธ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ
เราจะรอดูวันพุธพฤหัสนี้ใช่ไหมคะว่าจะมีใครเจตนาให้
ก็ก็ รอดูทุกวันนะครับก็เล่นเกมกันมาเป็นเดือนแล้ว
กฎหมายไม่รอด ท่านรองค่ะดูเหมือนว่า
นะ ประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่โชคดีที่ว่าทาง ทางตัวผมเองเนี่ยในเรื่องของกัญชาผมก็ได้เตรียม กฎ กระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดช่องเอาไว้ให้ผู้ประกอบการทั้งหลายให้ประชาชนทั้งหลายได้ ทำธุรกรรมธุรกิจได้ทางด้านกัญชาอย่างปกติมันก็เลยยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับผู้คนก็เข้าใจ ในเรื่องของประโยชน์ของกัญชาถ้าใช้อย่างถูกวิธีมันก็เป็นการเสริมเศรษฐกิจเป็นการเพิ่มช่องช่องทางในการรักษาทางการแพทย์อย่างนี้เป็นต้นมันก็รู้รู้แล้วแต่เป็นประโยชน์คนก็เลยไม่ไปไปใช้ในทางที่ผิดประเภทนะก็ถือว่าเป็นโชคดีของของกระทรวงสาธารณสุขที่ผลักดัน นโยบายกัญชงกัญชาทางการแพทย์ขึ้นมานะครับ
เหมือนนายกจะขอความร่วมมือจากหัวหน้าพรรคร่วมว่าสามครั้งที่เหลือค่ะ ขอให้รับเกียรติของสภาให้เข้าร่วมประชุมให้องค์ประชุมครบอะค่ะ
ก็ท่านนายกก็ต้องจำเป็นต้อง ต้องต้องกล่าวเช่นนั้นเพราะท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับ
ลูกทัวร์จีนมาแล้วนะคะ
หืม
เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ดี นี่ขนาดชุดเล็กมาเนี่ยเศรษฐกิจเห็นไหมพลิกฟื้น ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะคน มีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยนะครับการจ้างงานก็มีเพิ่มมากขึ้นธุรกิจบริการก็ดีขึ้น แม้กระทั่งหาบเร่แผงลอยนะครับ คนทำการค้าขายก๋วยเตี๋ยวขาย รถเข็นอะไรต่างๆนะฮะก็ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพด้วยผมไปตรวจราชการใน
ก็
พื้นที่ เมืองท่องเที่ยวต่างๆก็ก็มีความคึกคักขึ้นมาทันตาเห็นแล้วก็ได้สอบถาม ชาวบ้านว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็รู้สึกมีความสุขกันก็ก็ดีใจที่ ตัวผมเองได้มีส่วนร่วมทำให้ สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับพวกเขานะครับ
การประเมินวัดผลด้านสาธารณสุขที่ผ่านมาถือว่าไทยยังรับมือได้ใช่ไหมคะ
ยังดีอยู่ครับได้รับรายงานจากทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับว่า ตั้งแต่เราเปิดประเทศมา เต็มรูปแบบเมื่อเดือนตุลาคมปีหกห้านะครับแล้วก็มาต้นปีนี้ นะครับที่เปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเนี่ย อัตราการติดเชื้ออัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงมาเป็นลำดับก็ แต่ว่าอย่าไปอย่าไป ดูตรงนั้นมากสิ่งที่จะต้อง ฝากฝากผู้สื่อข่าวไปเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนก็คือ ฉีดวัคซีนสี่เข็มห้าเข็มฉีดนะครับเรามีวัคซีนเพียงพอแล้วก็มั่นใจว่าเมื่อฉีดสี่เข็มและห้าเข็มแล้วเขามีการศึกษาแล้วว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่ป่วยหนักจะไม่เสียชีวิตเพราะฉะนั้น ต่อให้ติดโรคมาเราก็มียามีแพทย์ นะครับมีวิธีการรักษาที่ จะทำให้ หายจาก การติดเชื้อโควิดโดยเร็วชีวิตก็ไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตก็ไม่เปลี่ยน
ต้องตั้งรับกับสายพันธุ์ใหม่ที่มาอีกรอบไหมคะ
นะครับ ก็เราก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่าคำว่าสายพันธุ์ใหม่ก็มันอาจจะเป็นการกลายพันธุ์ใน ใน ในตัวของมันเองแต่ว่า มันเป็นโคโรนาไวรัสอยู่มันยังมีคล้ายๆเหมือนเหมือน เหมือน คนหัวดำหัวแดง นะ ผิวดำผิวขาวผิวเหลือง นะ ไอ้ยีนเบสิกของของคนมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นวัคซีนก็ยังสามารถที่จะ ป้องกันได้อยู่นะครับแล้วก็ หลายคน ทั้งฉีดวัคซีนด้วยทั้งติดเชื้อด้วยเนี่ยก็ มีทั้งภูมิคุ้มกันธรรมชาติภูมิคุ้มกันจากจากวัคซีนเพราะฉะนั้นก็ เป็นสาเหตุให้เป็น จะดูว่าการดูได้เลยว่าการติดเชื้อมาในประเทศเนี่ยมันก็มี มีความ มี อัตราที่ลดลงนะครับและความรุนแรงจากการ เจ็บป่วยก็ลดน้อยลงมันก็เป็นผลมาจาก การที่คนเรามี คนไทยของเรามีภูมิคุ้มกันนะครับ
อืม
จ้ะ